ไม่นะ พี่รัน
พระอาทิตย์จะตกดินแล้วเนี่ย
พี่รันจะเข้ารอพี่รันอยู่นะ พี่อลัน เอ้า ยานกลับหลังเฮ้ย
โอ้ยระวังหัวระวังหัวเล็ก
มาแล้วอเล็กนะมาแบ่งกัน
รันตัดได้ไหมโซ่หลุดเปล่า
ไม่ มันไม่หลุดแต่ตรงนี้มันเอียง
เอามันเอียง
จริง
ครับปั่นเลยมา
อเล็กมา
ติดดิน
ติดดินเลยเด็ก ต้องไปปั่นตรงนี้
ไปได้ไหม ไปได้ไหมเอาล้ม <laughs> เอาลงมาก่อน ลงมาก่อนลูก ฮะ
ทางดินปั่นยาก
ได้ไหมครับ <laughs> ได้ไหมลูก
แบบนี้
ยังไงไปได้ไหมครับ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้หรออ่ะเดี๋ยวช่วยเข็น มองข้างหน้าสิลูก เลี้ยวไปทางไหนดี เลี้ยวมาทางซ้าย มาทางนี้อ่ะมาทางนี้มา อ่ะ ไปโน่น ขับตามเข้าไป
ต้องไปตรงนั้น
เข้าไปไกลแล้ว ใช่เข้าไปไกลแล้วไปเล็กไปเลย มองข้างหน้าลูก มองข้างหน้าครับ อ่ะมองข้างหน้าไป อ่ะปั่นไป ปั่นไปครับนั่งตรงๆไม่ได้เหรอ เห็นไหมเข้าไปถึงถนนใหญ่แล้วนน ไปถึงถนนใหญ่กันแล้ว ไหวไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ขี่ไปเลยมองข้างหน้าครับ ไปได้ไหม ไปได้ไหม อ้าวเขากลับมากันแล้วนี่ อะไร
ดูดูอลันดู
โอ้โห
อเล็กเป็นอะไรอ่ะ ทำไมน้องเป็นอะไรอ่ะลองร้องทำไม
น้องงอน
ว่าแบบไปนะ
อยากไปอ่ะไปไป
มีคนแซง
แซงแล้วหาเร็ว
โหสุดยอด
ได้ไหม
อเล็กเก่งอ่ะโอ้โหปั่นทางดินด้วย
ได้ไหมคะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด เนี่ยไปได้กินข้าวไหม กินดอกข้าว ไปลั่น นำหน้าเลย อันนี้พี่รันก็จะไป หาสมบัติ <laughs> หรือจะไปชมวิวกันข้างใน ต้นตาลเยอะเลย โอ้โหวิวสวยมาก โอ้โห บรรยากาศดีมากครับตรงนี้ เป็นบรรยากาศที่เป็น ต้นตาล กับทุ่งนารวมกัน ฝั่งนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อย มีคนล้างท้ายอยู่ครับ เดี๋ยวซูมดูคนล้างท้ายครับอยู่ไกลเลย พี่อลันไปช่วยแล้ว โอ้โห ยังไกล <laughs> สู้ชีวิตจริงๆ โอ้โหแม้จะทางไม่ดี โอ้นะครับบรรยากาศ ดีมากยามเย็น ถ้ากลางวันมันคงจะร้อน
เทนล็อกรถหรือยัง ลุงเทนล็อกรถสิ ลุงเทนทำไมไม่ล็อกรถ
อือหือคนเก่ง
ไป
โอ้โห ระบบขับเคลื่อน
เอาปั่นไป
<laughs> โอ้โหระบบขับเคลื่อนล้อฟรี
ลุงเทนล็อกรถลุงเทนล็อกรถ
เอา
ล้อฟรี คิดว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยมันดีกว่า
อย่าเอา
โอ้โหไหวไหมครับตัวเล็กโอ้โห
เอาอะไรจะแบบฟรีหลังทำไมอ่ะ
โอ้โห โอ้โหจะลงคลองไหมเนี่ย
ไม่ได้นะมองข้างหน้านะลูก
โอ้โหอันนี้พี่รัน
ไปไป
เหนื่อยก
ช่วย
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ว่าปั่นจักรยานก็วิ่งตามลูกนี่แหละ
ไปปั๊ม ไปปั๊มไปเอาอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
มองข้างหน้าลูก
อย่าเลี้ยวอะไรอย่าเลี้ยวเออ
อเล็กชอบมองเท้าไงมันก็เลย
อื้อหือ
อ่ะมองข้างหน้าลูกไปขี่ไป
ไปปั๊มไปไปไปทางมันไปเอง
ไป
ต่อกัน
ไป
โอเค เหมือนจะง่วงนอน
อย่ามอง
วันนี้ยังไม่ได้นอนเลย โอ้ยพี่รันสู้ตายเลยเคลียร์สองคันเลย โอ้โห
มองข้างหน้าอย่าก้ม ห้ามก้มมองเท้าเอาเบรก
คันใหญ่ปั่นถึงไหมเนี่ย
เบรก
ขาไม่ถึงเนี่ย
ได้ยินไหมบอกให้เบรก
เฮ้ยอะไร
ฮะ
หลัง
ทำไมไม่เบรก
โหอันเล็กหาเรื่องเหรอเนี่ย
หาบ้าน
บอกให้เบรก
<laughs> เบรกไม่อยู่แล้ว
ไม่ยอมเบรก
อ่ะ
น่ะพี่ไปแล้วไป
ลองดูนะตอนขากลับเลยนะเข็นกลับ
อาการไปออกแรงหน่อยลูก
ของมันล็อกไม่ถึงแต่ว่าประตูน่าจะไม่สนิท
จะวางไม่ได้เลย
อ่ะไป อ่ะมองข้างหน้าครับมองข้างหน้าลูก มองข้างหน้าพี่ไป
อันนี้ตัวเล็กก็ใจสู้นะครับปั่นไม่ได้เพราะทางมันเป็นทางดิน
ออกแรงไปเลยมองข้างหน้าครับ
แล้วก็มีหญ้าทำให้ ปั่นยาก
เอาลุงเพชรไปเอาจักรยานมาสิ เพชรเอาจักรปั่นแล้ว
ไหนดูหูหน่อยสิ
เศษอันนี้
<laughs>
ตอนมามา
มันยังไม่แล้วก็อะไรก็จะวนกลับมานะ
โอ้โห บรรยากาศใช้ได้ ถ้าเกิดมีสัตว์ประหลาดออกมาว่าไงเนี่ย เฮ้ยไป นำหน้าเลย
กำลังขับตามอยู่ โอเคลุงเคนกลับบ้านแล้วกลับกัน
กลับแล้วเหรอ ยังไม่สุดทางเลย โอ้ อันนี้เราก็ยังไปต่อได้อีกแต่ไม่ได้ไป เราก็กลับแล้ว แถวนี้ผมว่าทำงานทำนาได้ทั้งปีแน่นอนน้ำเยอะมากทั้งปีเลยขนาดหน้าแล้งยังมีน้ำ น่าจะปล่อยน้ำ ทำนาได้ตลอด เหมือนจะมีปลาด้วยครับข้างใน เสียงกบเขียดร้องแบบ เยอะมากช่วงเย็น
ทางมันแคบขึ้น โอ้โห
ขับไปลูก
แต่มันจำไม่ได้
ขับไม่ได้อ่ะงั้นเลี้ยวกลับ
ไปกลับกันแล้วเลี้ยวกลับมาไกลแล้วอเล็กไหวไหม ไหวไหมครับ
ไหวไหม
โอ้ไหวไหมครับ
ไหว ยังไม่ตกนะ
เหมือนยังไม่ถูกใจเหมือนแบบอยากปั่นเอง
ไหว
โอ้ไหวเก่งมากขอเสียงหน่อยไหวไหมครับ
ไหวจับ
โอ้โหไหวครับโอ้โหไหวแล้ว
อ่ะ มองข้างหน้าครับลูก
<laughs> ไหว มีเซนิดหน่อย
มองข้างหน้าอย่าก้มอย่าก้ม
<laughs> ใจสู้
ไป
ใจสู้อะไรก็ไปได้
ครับมองข้างหน้าครับ
โอ้เก่งแสงลุกแล้วแสงแล้วเนี่ย โอ้
มองข้างหน้าครับไปลูกอ่ะไป
นั่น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 
ไป
มามา
ครับ
มาสะดุดตรงนี้
อ่ะขี่เอง
สะบัดนะ
เออ
อลันต้องขี่ตามร่องไง
เนี่ย มันลื่นๆเนี่ยอะไรขึ้นตรงเนี้ย
อ๋อ ล้อใหญ่ปีนยากเอ้ยมันปีนง่ายนะ
เนี่ยตรงเนี้ย มันอะไรเฉียงขึ้น
อ๋อขอบ
ฮะ ล้อหลังอ่ะมันแบบวืดอ่ะ
อ๋อปัดเลย
ใช่
เกือบเกือบขิดเหรอ
เมื่อกี้เกือบลงทุ่งหญ้าแล้วดีนะ
<laughs> โอ้
เบรกทัน
เกือบตุยไปแล้วเลย
ใช่
ลงขึ้นหญ้าก็ลงทุ่งหญ้าก็ลงคลองเลยเนี่ย
อันนี้คือคลองเหรอ
คลองน้ำใช่
มันแค่ไม่ปรากฏให้เห็น ว่ามันมีน้ำ
สุดหล่อเราแซงแล้วครับโอ้โหสุดยอด ไปแล้ว โหล้อมีไฟด้วยเหรอ โอ้โห
ปัน ไป
โหจักรยานอย่างเท่ โอ้โห ไม่มองทางเลย
ไป
<laughs> โอ
ไปครับ
้
ออกแรงไปแรง
โอ้โห
ออกแรง
สู้ ขึ้นเนินแล้วโอ้โหไหวด้วย โอ้โห
เมื่อกี้มันไปตอนนู่นมา
อ่าไปไกลเลย
ใช่ไปถึงตรงทางเลี้ยวตรงนั้นอะ
หลบน้องหน่อย
อะไรอย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งพี่เลี้ยวก่อนพี่เลี้ยว
คนขี่อยู่อะไรจะมาตัดหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะลูก
เอาละครับอันนี้มีเรื่องกันแล้วครับมีการตัดหน้ากัน <laughs> ไปต่อโอ้โหเก่งอะ ถือว่าหัดวันที่สองถือว่าเก่งนะเนี่ยโห ล้อฟรี <laughs>
อเล็กทำดีๆสิ
ล้อฟรี ต้องใช้แรงช่วย
มองข้างหน้า
ช่วยส่ง
จะก้มมองเท้าทำไม นะเท้าไม่หายไปไหนหรอก
โอเคมองข้างหน้าโอ้โหเริ่มเก่งแล้วมองทางแล้วสุดยอด
โอ้โห ไม่รอกันเลยทีนี้ โหไม่รอกันเลย
<laughs> ได้แล้ว
โอ้
<laughs> ได้แล้วไม่รอแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ก่อนได้ก็ <laughs> รอกันนะดู
อย่าเอียงครับ
ดูดูดู
โอ้เหนื่อยแล้วเนี่ย
ถีบได้ละ
จะได้นั่งซ้อนท้ายแล้ว อ่ะมองข้างหน้า
ชอบใจ
มองข้างหน้า
ตามพี่อลันไป
ไปเลยอลันไปเลย อุ้ย
โอ้โห
อ่ะเอาใหม่
ฟรี
มองข้างหน้าครับ
สุดยอดครับโหใกล้ถึงรถละ
ลุงเจนรถจับเอง
ครับ เหรออยากปั่นเองโอเคนั่นไงปั่นเอง <laughs> ไปได้ไหม โอ้โหซิ่งโอ้โหล้อฟรีเลย โอ้โห ทีบหน่อยทีบหน่อยแรงทีบ <laughs> ทำไงเอาขาเกี่ยวไปนั่นนะนั่นเก่งเว้ย โอ้โห ไปตีโค้งแข่งกันข้างหน้า โหน้ำนี้ก็น่าทำนาทั้งปีอยู่หรอกหน้าแล้งก็มีน้ำ อ่ะรอกันก่อน
มาทางนี้อย่าไปเหยียบพี่นก
พี่รัน
อ่ะมาทางนี้มาทางนี้
ตรงนี้ก็อะไร นั่นไง
ใช่เฮลิคอปเตอร์ ยุง ยุงเต็มเลย
และแล้วก็มาสุดทางขากลับเรียบร้อย
ไหวไหมลูกอยากเล่นยัง
การไหลไป เล็กไหลได้ไหม เล็กไหลได้ไหม อเล็กไปก่อนเลย
แล้วขับขึ้นเนินทำไมตรงนี้ อ่ะลงครับ
ครับจอดเลยครับ
อ่ะลบอลัน ต้องไปนั่งข้างในอ่ะยุงเต็มเลยเนี่ย